سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้ความเมตตากับพวกเรา นอกจาก ส่งคัมภีร์อัลกุรอาน มาให้เป็นทางนำกับเราแล้ว พระองค์ยังได้ ส่งคนที่ เป็นต้นแบบ และมาอธิบายสิ่งที่เป็นสาระสำคัญในกุรอานให้กับเราด้วย นั่นก็คือ ศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะเดียวกัน หลักการศาสนา ได้ยืนยันแล้วว่า สิ่งที่เป็นภารกิจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำในฐานะเผยแผ่ ให้อุมมะห์ของท่าน ได้เข้าใจศาสนาอิสลามนั้น ท่านได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้ว และรอซูลุลลอฮ์จากไป ทิ้งความสมบูรณ์ของศาสนาไว้ให้เรา ถ้อยคำหนึ่ง มี รายงานหะดีษ ที่พูดถึง สิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ได้ทำไว้อย่างสมบูรณ์แล้วท่านบอกว่าอินนะฮูไลซะชัยอุน ยุกริบุกุมอิลัลญันนะห์ อิลลาวะกัดอะมัรตุกุมบิฮ วะไลซะชัยอุน ยุกริบุกุมอิลันนาร์ อิลลาวะกัดนะฮัยตุกุมอัน ถ้อยคำนี้ ยืนยันชัดเจนว่าท่านได้ทำภารกิจของท่านสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งใด ที่จะทำให้พวกท่านใกล้ชิดสวรรค์ นอกจาก ฉัน ได้สั่งใช้ให้พวกท่านทำสิ่งนั้นครบแล้ว แปลว่าอะไรก็ตาม ที่จะทำให้เราเข้าสวรรค์นบีได้ทำหน้าที่ในการบอกกล่าวในการตักเตือนในการชี้นำหมดแล้ว วะไลซะชัยอุนยุกริบุกุมอิลันนาร และไม่มีสิ่งใด ที่มันจะทำให้พวกท่านใกล้ชิดนรก อิลลาวะกัตตุกุม อันฮุ วะกัดนะฮัยตุกุมอันฮุนอกจาก ฉันได้ห้ามพวกท่านหมดแล้ว แปลว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราเข้าสวรรค์ ทำให้เราใกล้ชิดสวรรค์นบีทำหน้าที่บอกจนหมด ไม่เหลือไว้ให้เราคิดเองเลย บอกหมดเกลี้ยงหะดีษบทนี้บอกแล้วอิลลาวะกัดอามัรตุกุมบิ แต่อันใดก็ตามที่ทำให้ เราจะต้องไปกระทำแล้วใกล้ชิดนรกนบีบอกว่าฉันก็ได้ห้าม วะกัดนะฮัยตุกุมอัน ฉันได้ห้ามพวกท่านหมดแล้วเช่นเดียวกัน พี่น้องครับ เราฟังหะดีษบทนี้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะต้องหันมาตรวจสอบตัวเราแล้วว่า มันมีอะไรบ้าง ที่เรายังเข้าใจว่าจะทำให้เราใกล้สวรรค์โดยที่สิ่งนั้นนบีไม่ได้บอกเรา มีอะไรบ้าง ที่ทำให้เราใกล้นรกโดยที่นบีไม่ได้ห้ามเรา ฉะนั้น หลักการศาสนาข้อหนึ่งที่ตอกย้ำ อย่างหนัก ว่าหน้าที่ของเราคืออิตติบะลาอิบติดา หน้าที่ของเราคือการปฏิบัติตาม ไม่อุตริกรรม ไม่ทำสิ่งที่เป็นบิดอะห์ ไม่ทำสิ่งที่ค้านต่อหลักการของศาสนา อัลกุรอานในสุเราะห์อัลอันอาม อายะห์ที่153ได้มาตอกย้ำ ถึงสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องยึดมั่นปฏิบัติ อัลลอฮ์บอกว่าวะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟะตะบิอูวะลาตัตตะบิอุสซุบุล ฟะตะฟัรรกะบิกุมอันซะบีลิซาลิกุมวัศซากุมบิฮิละอัลละกุมตัตตะกูน อัลลอฮ์ได้ตอกย้ำว่าและนี่คือแนวทางของข้าที่เที่ยงตรง อัลลอฮ์บอกชัดเจนฟัตตะบิอู สู่เจ้าทั้งหลายจงปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวนั้น วะลาตัตตะบิอุสซุบุลและอย่าได้ตามแนวทางอันหลากหลายมากมาย มีทางอีกมากมายเหลือเกิน เพราะฟะตอฟัรรกะบิกุมอันซะบีลิเพราะมันจะทำให้พวกเจ้าแยกออกไปจากทางตรงของพระองค์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตามแนวทางหลากหลาย ที่มันมีอยู่อย่างดาดเดินในสังคมของเรา หนึ่งในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือมันทำให้เราห่างออกจากทางตรงของอัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์กำชับว่าซาลิกุมวัศซอกุมบิฮีละอัลละกุมตัตตะกูน อัลลอฮ์บอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่พระองค์ได้สั่งเสียมันไว้แก่พวกเจ้า เพื่อพวกเจ้าทั้งหลายจะได้ยำเกรง พี่น้องครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ท่านอิหม่ามอายุรี ได้เขียนไว้บทแรกในหนังสืออัชชะรีอะห์ ในหนังสือของท่านที่ชื่ออัชชะรีอะห์ อิหม่ามอายุรีนี่ถือว่าเป็นอิหม่ามที่ ยืนหยัดแล้วก็อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องท่านได้เขียนหนังสือบทว่าด้วยเรื่องซิกรุลอัมรบิลุซูมิลญะมาอะห์วันนะฮยอานิลฟุรกะห์ ว่าด้วยเรื่อง คำสั่งใช้ให้เราอยู่กับญะมาอะห์และห้ามให้เราแตกออกจากญะมาอะห์ เขาบอกบัลิลอิตติบะวะตัรกุลอิบติดา แต่สิ่งที่มันจะสะท้อนก็คือการอิตติบะ คือการเจริญรอยตามและปฏิเสธเราจะต้องทิ้งสิ่งที่เป็นอุตริกรรม ฟะฮุวยะรอ อันนะฮูบิลุซูมิลญะมาอะห์ยะกูนุลอิตติบะ เขาบอกว่าสิ่งที่จะทำให้เราอยู่กับญะมาอะห์ได้อย่างถูกต้องนั้นก็คือการที่ญะมาอะห์นั้นต้องเจริญรอยตามสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอันนัลฟุรกะห์และอีกสิ่งที่มันแตกออกไปเนี่ยตะกูนู บิลอิบติดะฟีดีนิลลาห์ มันคือสิ่งที่มันเป็นอุตริกรรมที่เกิดขึ้นในศาสนาของอัลลอฮ์แปลว่าอะไรที่มันไม่เหมือนกับสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลใช้มันจะยิ่งแตกออกไปเรื่อยๆแตกออกไปเรื่อยๆฉะนั้น ด้วยเหตุนี้อิหม่ามมาลิกซึ่งถือว่าเป็นอิหม่ามดาริลฮิจเราะห์เป็นหนึ่งในอะอิมมะตุลอาลามได้กล่าวว่าในประโยคทองไว้ประโยคหนึ่งว่ามานิบตาดะอาฟิลอิสลามบิดอะตันยะรอฮาฮะซะนะกันฮะซะนะตันฟะกัดซะอะมะอันนะมุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคานะริซาละลิอันนัลลอฮะยะกูลอัลยาวมะอักมันตุละกุมดีนะกุม นี่คือสิ่งที่อิหมัมมาลิกได้กล่าวไว้ อิหมัมบอกว่ามานิบตาดะอาฟิลอิสลามบิดอะตัน ผู้ใดก็ตามที่ประดิษฐ์สิ่งใหม่ขึ้นมาในศาสนา ยะรอฮาฮะซะนะตันเห็นว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วมองว่านี่คือฮะซะนะห์ รู้ไหมว่าด้วยพฤติกรรมของคนคนนี้ฟะกัดซะอามาอันนะมุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอนะริซาละห์ แปลว่าเขากำลังกล่าวกำลังประนามซะอามาแปลว่ากล่าวอ้างว่านบีมุฮัมมัดนั้นได้บิดพริ้วต่อริซาละห์บิดพริ้วต่อสารแห่งพระผู้เป็นเจ้าที่ได้ส่งมาเพื่อให้นบีเผยแผ่ ก็ในเมื่อศาสนาสมบูรณ์แล้ว แปลว่านบีจากไปทิ้งความสมบูรณ์ของศาสนาไว้ให้เรา แต่เรากลับทำสิ่งใหม่ขึ้นมาในสิ่งที่รอซูลไม่ได้ทำ แล้วเราก็บอกว่าเป็นความดีอิหมัมมาลิกบอกว่านี่มันคือการสะท้อนบอกว่ากำลังประนามนบีมุฮัมมัดว่าบิดผิวต่อคำการเผยแผ่ศาสนาบิดผิวต่อคำสั่งในอัลกุรอาน นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ฉะนั้น ตรงนี้คือสิ่งที่มีความสำคัญ เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในยุคซอฮาบะห์ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ได้ฟังจากอบุลมุสาลอาชรี ในครั้งที่เข้าไปในมัสยิดหลังหนึ่ง แล้วก็ไปเห็นผู้คน นั่งฮะลากอฮ์กัน ล้อมวงกัน ท่านอบูมูซาได้บอกกับ อาบาอับดุลเราะห์มานคืออับดุลลอฮ์มัสอูดสองคนเป็นซอฮาบะห์นะ ไปเห็นผู้คนในยุคของท่าน ในมัสยิดแห่งหนึ่งกำลังตีวงกันอยู่ รอไอตุฟิลมัสยิดเกามันฮิละกันยูลูซัน ยันตะซิรูนัสศอลาฟีกุลลิฮัลกะตินรจุลุนวะฟีไอดีฮิมฮะซา ฟะยะกูลุกับบิรูมิอะฟะกับบิรูมิอะฟะยะกูลุฮัลลิลูมิอะฟะยุฮัลลิลูนะมิอะวะยะกูลซับบิฮูมิอะฟะยุซับบิฮูนะมิอะ เล่าเหตุการณ์ที่เจอ จริงๆแล้วถ้าอยู่ในยุคเราดูเป็นเรื่องเล็กนะ แต่ดูซอฮาบะห์ เข้าฉันเห็นในมัสยิดมีกลุ่มต่างๆทำเป็นวงกันอยู่ฮะลากอ ในขณะที่กำลังรอการละหมาด ในทุกๆฮะลากอ จะมีชายนั่งอยู่ตรงกลาง ในบางรายงานบอกว่าตีวงล้อมแล้วมีคนนั่งอยู่ วะฟีไอดีฮิมฮะซอในมือก็มีลูกหิน นะลูกหิน แล้วก็มีคนนำชายคนนี้บอกฟยากูล ชายคนที่อยู่กลางฮาลากอเนี่ย นะฮาลากอแปลว่าวง บอกว่ากับบิรูมิอาตัน พวกท่านทั้งหลายกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัร100 ครั้ง ฟะยุกับบิรูนะมิอะคนที่อยู่ในฮะละก็กล่าว นะครับอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรกล่าว100ครั้ง ฟะยะกูลฮัลลิลูมิอะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มิอะ นี่ก็ฟะยุฮัลลิลูนะมิอะ วะยะกุลซับบิฮูมิอะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์100ครั้ง ฟะยุซับบิฮูนะมิอะแล้วก็กล่าวตามลักษณะอย่างนี้ไป เสร็จแล้ว ท่าน อิบนุมัสอูดถามอบุลมุซาอัลอัชอะรีบอกว่าแล้วท่านทำยังไง บอกว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ย มันก็มีสิ่งที่ดีอยู่นะ แต่มันรู้สึกบางอย่างว่ามันไม่ถูกต้อง เลยยังไม่พูดอะไร มารอมาขอคำปรึกษาจากท่านว่าท่านจะเห็นอย่างไรว่าอย่างไรบ้างว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยทำถูกต้องไหมเพราะเขากล่าวตัสบีฮ์กล่าวตะฮลีนกล่าวตักบีรกล่าวของดีๆทั้งนั้นเลยแต่สิ่งที่มันติดอยู่ในใจของอบุลมูซาคืออะไรคือไกฟียะห์คือวิธีการที่ทำมันไม่มีรูปแบบ ก็เลยยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะตกลง จะต้องหาคำตอบกับคนที่อัฟกอฮ์จากคนที่มีความเข้าใจมากกว่าเขาก็คือมาถาม อับดุลลอฮ์มัสอูด เสร็จแล้ว อับดุลลอฮ์ก็อิบนุมัสอูดก็ ไปเห็นเองด้วยตา เห็นพฤติกรรมอย่างนี้เลย แล้วก็บอกว่า มาฮาซัลลซีอารากุมตัสนาอูน ท่านทั้งหลายกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย กอลูยารอซูลยาอาบาอับดุลเราะห์มาน บรรดาคนที่กำลังนั่งฮะลากอกันอยู่บอกว่าโอ้อบูอับดุลเราะห์มานเอ๋ยหมายถึงอับดุลมัสอูด ฮะซานะอุดดุบิฮิตตักบีรวัตตะฮลีนวัตตัสบีฮ์ ไอ้นี่มันเป็นลูกหินที่ฉันเอาไว้ใช้นับ กล่าวตักบีรกล่าวละ อะไรครับอัลลอฮุอักบัรกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ ฉันทำอย่างนี้ ดูประโยคของอับดุลมัสอูด ซอฮาบัลญะลีล ไวฮะกุมยาอุมมะตะมุฮัมมัด หายนะแล้วเองโอ้ประชาชาติของมุฮัมมัดเอ๋ย ไวฮัก นะถ้าแปลหนักกว่านี้มันก็จะได้ภาษาหนักกว่านี้เอาไปว่าเบาๆแล้วกันว่า หายนะแล้วเองพวกเอง มาอัสรออะ ฮาลากะตะกุม ทำไมพวกท่านถึงได้ หายนะ พบกับความหายนะเร็วอย่างนี้เนี่ย ฮาอูลาอิซอฮาบะตุนบียุกุมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุตะวาฟิรูน บรรดาซอฮาบะห์ยังอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองกันอยู่เลย วะฮาซิฮิซิยาบุฮูลัมตับละ วะอานียตุฮูลัมตุกซัรเสื้อผ้าอาภรณ์ของเขาก็ยังไม่ขาดยังไม่เก่าภาชนะอุปกรณ์เครื่องใช้ก็ยังไม่สูญสลายไปเลยยังไม่พังเลยแปลว่าเองเนี่ยอยู่ร่วมสมัยกับซอฮาบะห์เนี่ยทำไมรีบพาตัวเองไปสู่ความหายนะเหลือเกิน บอกอย่างนี้ วัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิ อินนะกุมละอาลามิลละตินฮิยะอะฮดามินมิลละติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขอสาบานด้วยกับผู้ซึ่ง ชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ว่า พวกท่านกำลังอยู่บนศาสนาอยู่บนแนวทางที่ดีกว่าแนวทางของมูฮัมมัดกันนั้นหรือ ที่ทำกันอย่างเนี้ย เอามุฟตะติฮูบาบิดอลาละ หรือพวกท่านกำลังเปิดประตูแห่งหายนะ ในการที่จะเข้าสู่ความหายนะ พวกนี้กล่าวตอบอิบนุมัสอูดย้อนกลับมาว่ากอลูวัลลอฮิยาอะบาอับดุลเราะห์มาน โอ้อบูอับดุลเราะห์มานเอ๋ย มาอารัตนาอิลลัลค็อยร เราไม่ได้ประสงค์สิ่งใดเลยที่เราทำอย่างเนี้ยเพียงแต่เราต้องการสิ่งที่เป็นความดีงาม ดูประโยคดูคำพูดของอิบนุมัสอูด วะกัมมินมุรีดินลิลค็อยริไลยูซีบะ มีกี่มากน้อยแล้วที่คนปรารถนาสิ่งที่ดีแล้วเขาไม่ได้รับมัน อยากจะทำดี แต่เมื่อความดีนั้นไม่ได้อยู่ในมาตรฐานของศาสนาไลยูซีบะเขาไม่มีวันที่จะได้รับกับความดีนั้นอย่างเด็ดขาด มันไปสอดคล้องกับหะดีษอีกบทหนึ่ง เป็นหะดีษที่มีความสำคัญมากของฮุซัยฟะห์บินยามาน เหตุการณ์หนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมที่ทำในยุคตาบีอีนคือหลังซอฮาบะห์เนี่ย ที่อิบนุมัสอูดและอบุลมุซาอัชรีไปเห็นเนี่ยคือยุคตาบีอีนละเพราะท่านเป็นซอฮาบะห์ ไปเห็นพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย ก็เลยสงสัยว่ามันไม่มีในสมัยรอซูลที่กล่าวซิกรุลลอฮ์แบบนี้การซิกรุลลอฮ์เนี่ยมี แต่รูปแบบที่ทำไม่มี คำถามคือจะสรุปว่าตกลงดีหรือไม่เพราะมันตรงกับหะดีษของใครครับฮุซัยฟะห์บินยามานที่มันมีความดีแล้วมันมีสิ่งที่มันปนอยู่ในความดีนั้นในภาษาอาหรับเขาเรียกว่าดาคานุนเดี๋ยวอ่านหะดีษให้ฟัง ท่านฮุซัยฟะห์บินยามานบอกว่าการนันนายัสอาลูนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานิลค็อยร ผู้คนต่างถามท่านรอซูลุลลอฮ์เกี่ยวกับเรื่องความดี วะกุนตุอัสอาลูฮูอานิชัรมะคาฟะตะอัยยุดริกานีแต่ฉันเนี่ยถาม รอซูลุลลอฮ์ในเรื่องของความชั่วในเรื่องของความผิดเพราะกลัวว่ามันจะมาประสบกับฉัน ฟะกุนตุยารอซูลุลลอฮ์ ฉันก็เลยบอกกับรอซูลุลลอฮ์ว่าอินนากุนนาฟีจาฮิลียะตินวะชัรรินเราน่ะเคยใช้ชีวิตอยู่ในจาฮิลียะห์และอยู่ในความชั่วความเลว ฟะจาอะนัลลอฮุบิซาฮัลค็อยรบิฮาซัลค็อยร แล้วก็อัลลอฮ์ตะอาลาก็นำสิ่งที่ดีงามมาสู่พวกเรา คือแต่งตั้งรอซูลุลลอฮ์มามีอัลกุรอานมานี่ถือเป็นความดี มันทำให้เราอะไรมันทำให้เราออกจากสิ่งที่เป็นญาฮิลียะห์และสิ่งที่ชั่วร้าย ฮุซัยฟะห์ได้ถามนบีว่า ฟาฮัลบะดะฮาซัลค็อยริชัรรุน หลังจากความดีที่ท่านได้มาหาเราที่ท่านได้มาประกาศศาสนาเนี่ยหลังจากนี้มันจะมีความชั่วไหม คือท่านได้ทำหน้าที่ของท่านแล้วเนี่ยหลังจากท่านมันจะมีความชั่วมาไหมก็ละนะอัมนบีบอกว่ามี ฟะกุนตุฮัลบะดะซาลิกะชัรมินค็อยริน และหลังจากความชั่วที่มันตามความดีมาเนี่ยมันจะมีความดีตามมาหลังจากนั้นอีกไหม ดูนะ ก็ละนะอัมนบีบอกมีสิ วะฟีฮิดะคอนุน แต่ว่าในความดีในช่วงเนี้ย มันเป็นความดีสีเทาๆดะคอนแปลว่ามันถ้าเป็นน้ำก็น้ำไม่ใส มันเป็นความดีขุ่นๆดะคอน ซอฮาบะห์ถามว่าวะมาดะคอนูฮูไอ้ดะคอนในความหมายของท่านมันหมายถึงอะไร ก็ละนบีบอกว่ากอมุนยัสตันนูนบิฆอยริสุนนะตีวะยะฮดูนบิฆอยริฮะดี เขาปฏิบัติแนวทางที่ไม่ใช่แนวทางของฉันเขาชี้นำผู้คนไม่ใช่ทางนำของฉัน มีไหม ยุคที่มันปนๆกันอยู่เนี่ย มีซีกที่ดีก็มี ไอ้ที่ไม่ดีก็ปน แล้วก็สิ่งที่เอามาเป็นแบบอย่างมาเป็นแนวทางก็เอาสิ่งที่ไม่ใช่แนวทางของรอซูลไม่ใช่สุนนะของนบีเอามาปนเอามาชี้นำเอามาบอกกล่าวอันนี้ดัคันไหม ถามว่ามันอยู่ยุคเราถึงยุคนี้หรือยังอ่ะ ยุคที่มันปนๆกันอยู่ระหว่างของดีกับของไม่ดีอ่ะ มันถึงยุคนี้หรือยัง เสร็จแล้วไอ้ยุคที่มันเทาๆเนี่ยแล้ว ฮุซัยฟะห์ถามต่อว่า นบีบอกต่อว่าตะอาริฟูมินฮุมวะตุงกิรท่านรู้และท่านก็ปฏิเสธนะ ฟะกุนตุบะดะซาลิกะละค็อยริมินชัร หลังจากความดีประเภทดังกล่าวเนี่ยมันจะมีความชั่วตามมาอีกไหมยุคสุดท้ายละ กอละนะมี ดุอาตุนอะลาอับวาบิญะฮันนัม มันอาญาบะฮุมอิลัยฮากอซฟูฮุฟีฮานบีบอกว่ามันจะมีหลังจากความดีสีเทา มันจะไปถึงยุคที่มีแต่ความชั่วที่จะมีผู้ที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่ประตูแห่งความหายนะประตูนรก เรียกร้องไปสู่ความชั่วความเลวใครที่ตอบรับก็คือคนที่ต้องถูกโยนลงในนรกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ฮุซัยฟะห์บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ซิฟฮุมลานา บอกให้เรารู้หน่อยได้ไหมว่า คนกลุ่มนี้เป็นอย่างไร บอกหน่อย กอละ กอมุนมินจิลดะตินาเขาเป็นคนพวกเรานี่แหละ หมายถึงเป็นคนอยู่ในกลุ่มพวกเรานี่แหละ วยะตะกัลลามูนาบิอัลซินะตินา พูดภาษาเดียวกับเราเนี่ยได้บางอธิบายบอกยังไงเขาก็พูดหะดีษกุรอานเหมือนเรานี่แหละ เป็นพวกเรานี่แหละแล้วก็พูดเหมือนเราพูดนี่แหละ แต่ว่า สิ่งที่มันแอบแฝงไว้คือดอลลาร์ คือความหลงผิด เสร็จแล้วฮุซัยฟะห์ก็บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ฟะมาตะรออินอัดรากะนีซาลิก จะทำยังไงหากว่าฉันต้องเจอคนกลุ่มนี้เนี่ย กาลาตัลซามุญะมาอะตัลมุสลิมีนวะอิมามะฮุมจำเป็นที่ท่านจะต้องอยู่กับ ญะมาอะห์มุสลิมีนที่ยืนหยัดอยู่บนหลักการ ตรงนี้ในคำอธิบายบอกว่าญะมาอะตุลมุสลิมีนคือคนที่ยืนหยัดยึดมั่นอยู่บนหลักการและผู้นำของเขา กำลังจะบอกกับท่านว่า ยุคสมัยที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ เราต้องตรวจสอบ ต้องดู ต้องพิจารณา เพราะในยุคสมัยนี้ มันมีสิ่ง เขาเรียกว่าเจือปนอยู่มีความดีกับสิ่งที่ไม่ดีมันเจือปนอยู่ และเขาเหล่านี้ก็ใช้วิถีทางของศาสนานี่แหละในการเรียกร้องเชิญชวน ฉะนั้น อยากจะเตือนตัวผมเองและพี่น้องทุกท่านในเวลาที่จำกัดนี้ว่า ขอให้เราได้ตระหนัก ในการที่จะยึดมั่นในสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขอให้เราได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาสุนนะห์ของนบี จะเห็นได้ว่าซอฮาบะห์เนี่ยสิ่งแปลกปลอมขึ้นมานิดเดียว ท่านเห็นว่ามันจะเป็นเหตุ ที่จะนำไปสู่ความหายนะซึ่งไม่มีรูปแบบจากรอซูลุลลอฮ์เพราะสิ่งที่เป็นบิดอะห์มันจะเติบโตทีละเล็กทีละน้อย มันเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยที่สุดมันก่อตัวและผสมอยู่ในศาสนาจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันและคนยุคหลังแยกไม่ออก ฉะนั้น หน้าที่ของเราก็คือยึดมั่นในสุนนะฮ์รอซูลุลลอฮ์ศึกษารูปแบบที่รอซูลุลลอฮ์และซอฮาบะห์ทำและละทิ้งสิ่งที่ไม่มีรูปแบบจากรอซูลและจากบรรดาซอฮาบะห์อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ปลอดภัยจากสิ่งที่จะเป็นเหตุที่ทำให้เราได้รับความหายนะและได้รับความโกรธกริ้วเพราะว่าเมื่อเราประกาศว่ารักอัลลอฮ์ สิ่งที่เป็นข้อยืนยันก็คืออินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์หากสู่เจ้าทั้งหลายประกาศว่ารักอัลลอฮ์จงปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดแล้วอัลลอฮ์จะรักพวกท่านอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮิลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.